สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 29 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลานะครับออกเวลา 5 โมงเย็น นะครับ 5 โมงเย็นนะฮานอย พิเศษออกเวลา 5 โมงเย็นของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ เราก็มาชมกันเลยนะครับมาชมกันเลย ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เด่นนะครับเด่นนะ ดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลัง <coughs> ขออภัย พื้นที่ไม่พอเดี๋ยวมาข้างบน อันนี้ชุดวินนะครับวินนะ ชุดวินนะครับ อันนี้ชุดเจาะนะครับ ใส่เจาะนะครับขอเน้นที่5นะ บัง เราก็เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้4 5 6นะครับ4 5 6นะครับขอเน้นที่5นะครับเน้นที่5นะตัวรองคือ4กับ6นะครับ4กับ6นะส่วนไซส์ รูดนี่ก็5นะครับรอง4รอง4กับ6นะครับกับ6นะครับประมาณนี้ส่วนสายเจาะทางนี้นะครับสายเจาะนะ สายเจาะทางนี้นะครับ 4959นะครับ4050 4151 4252นะครับ252นะครับส่วนชุดวินตรงนี้นะครับชุดวินตรงนี้นะ ครับชุดวินนะครับอันนี้นะครับ เน้นที่5นะครับรูดนะ5กับ4นะครับส่วนรอง6นะใครชอบ6ก็จัดไปนะครับ ส่วนสายเจาะ1กับ2นะครับ1กับ2นะ เน้นที่1กับ2นี่นะครับ41 51 42 52ถ้า6มาก็61 62นะครับตามนี้นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับจดเอาไปเลยเรียบร้อยหมดแล้ว เน้นที่5นะครับรูดวิ่งนะรูดวิ่งเน้นที่5นะครับส่วน4ใครชอบก็จัดไปนะครับ4ใครชอบก็ไป6นี่6นี่เป็นยังไง6ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ฮานอยพิเศษออกเวลา5 โมงเย็นถึง5 โมงครึ่งทุกวันทุกวันนะครับวันนี้มาช้าหน่อยนะครับ ใกล้จะสิ้นปีแล้ว อีก2 วันสิ้นปีขอให้ทุกท่านมีความสุขปีใหม่นะครับขอให้รวยๆรวยๆนะครับปีหน้านะปีถัดไปนะครับปี67นะขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเป็นหลักเลยนะครับ สุขภาพขอให้ดีนะ อันไหนที่มันไม่ดีอย่าไปกินเข้าไปในท้องเราเนาะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่เข้าไปในร่างกายเราอ่ะเป็นสิ่งไม่ดีอ่ะอย่าไปทำนะครับอย่าไปกินนะสงสาร พออาจารย์มาถึงอายุตรงนี้แล้วนึกสงสารหน่อย ตับไตไส้พุงเราอ่ะมันต้องทำงานหนักนะ กินแอลกอฮอล์ดื่มแอลกอฮอล์ดื่มอะไรไปเนี่ยตับต้องไปทำงานหนักต้องไปกองไปอะไรๆอีกเยอะแยะเลย สิ่งที่ไม่ดีถ้าเกิดเข้าไปทางจมูกก็พวกควันบุหรี่พวกอะไรพวกเนี้ย ก็เป็นนั้นอยากให้มันเข้าไปในร่างกายเราเยอะนะครับหลีกเลี่ยงนะ แล้วก็อีกอย่างหู เรา ก็หลีกเลี่ยงสิ่งไม่ดีนะครับอย่าไปได้ยินสิ่งที่มันไม่ดีนะเดินหนีเลยถ้าเกิดเจอทะเลาะกันเจออะไรๆคำพูดที่มัน หยาบคายที่มันไม่เป็นมงคลไม่อะไรอย่าให้มันเข้ามาในร่างกายเรานะ พูดง่ายๆว่าถุงพลาสติกคลุมทั้งหมดเลย <laughs> มันจะได้ไม่เข้าไปในร่างกายเรา มัดปากถุงไว้ให้ดี รับรองว่าอยู่100 ปีขึ้นไป เพราะว่าปราศจากรูปรสกลิ่นเสียงหมดทุกอย่าง ครับ ตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆๆนะครับวันนี้ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ ปีใหม่เขาคงไม่หยุดเนาะฮานอยเนาะ ครับแต่อาจารย์จะหยุด <laughs> ยังไม่รู้เลยคงไม่ได้หยุดหรอกคงจะลงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนั่นแหละประมาณนี้เพราะว่าไม่ได้ไปไหนครับโชคดีครับสวัสดีครับ